ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่การส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลายคนคงเคยเห็นภาพของตำรวจในมุมมองที่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ความอดทน คอยทำหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ คอยปราบปรามโจรผู้ร้าย เพื่อความสงบสุขของปวงประชา อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง ตำรวจหลายคนต้องประสบกับความจริงอันเลวร้าย หลายคนต้องบาดเจ็บ หลายคนต้องพิการสูญเสียแขนและขาจากการต่อสู้กับโจรผู้ร้ายอย่างไม่คิดเสียดายชีวิต ดาบตำรวจอานนท์สุขสาม หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปราบปรามพิเศษ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อว่าหน่วยคอมมานโด เข้ารับราชการตำรวจมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี เช้าวันหนึ่งของชีวิตข้าราชการตำรวจ กลับต้องพบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิด เรื่องที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป และไม่สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนอย่างเคย
ไปจับงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์แต่หนังสือโรงเรียนขากลับ ขากลับก็รถก็เกิดประสบอุบัติเหตุขับรถหลบรถสวนนะสวนทางถนนสมัยก่อนเนี่ยคอสะพานจะสูงมากที่พอขึ้นไฟสูงมันใส่กันหน่อยคนขับมันก็หลบพอหลบปุ๊บ ถ้าไม่หลบก็ชนคอสะพานก็ตายทั้งคันโอ้เสียใจมากเลยครับไม่นึกว่ามันจะเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นนะเราก็ยังพอมีความสามารถมั่ง หนึ่งเล่นดนตรีก็เป็น น่าจะไปช่วยเหลือสังคม จากงานที่เราทำอยู่นะเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยออกไป สอนให้ความรู้เด็กแล้วก็เล่นเพลงให้เด็กฟังคุยเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับละเมิดทางร่างกาย
ดาบตำรวจอานนท์ต้องยอมรับกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ เขาไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต ยังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่อสังคม นำความรู้ทางด้านตำรวจจากประสบการณ์จริง มาสอนสร้างเป็นประสบการณ์ให้กับเยาวชน เพื่อหวังให้เป็นเกราะป้องกัน และหวังว่าวันหนึ่ง เยาวชนเหล่านี้จะสร้างสิ่งที่ดีกลับคืนให้สังคม
ก็ขอแสดงความชื่นชมกับในดาบตำรวจอานนท์สุขสามนะครับที่อุทิศเวลา ให้กับสังคมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นำความรู้ มาสู่เด็กและเยาวชน ถึงแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์เหมือนเพื่อนตำรวจคนอื่น แต่จิตใจที่ดีงาม ใช้เวลาว่างในส่วนที่เป็นส่วนตัวให้ความรู้แก่เยาวชน ก็ขอให้รักษาความดีเช่นนี้ตลอดไปในส่วนของผู้บังคับบัญชาพร้อมที่จะให้การสนับสนุน รวมทั้งเพื่อนร่วมงานก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ ดาบอานนท์สุขสม เพื่อสังคมที่ดีงามของไทยตลอดไป
คิดถึงคืนผ่าน เหตุการณ์ที่มันร้ายร้าย ร้ายจน แผดเผาใจไม่มองกรี ต้องเป็นคนผิด โดยความจำยอม กลั้นน้ำตาโน คำคืนสะอื้นอารมณ์ เรียนรู้โลกใหม่ โอบกอดตัวเอง ภายใต้เสียงเพลง คืนจันทรา แม้นอะไรใคร เป็นเงาเคียงกา
รายการไทยรายวันขอยกย่องให้ดาบตำรวจอานนท์สุขสามเป็น
แม้วันผ่าน
คนดีรายวัน
เหตุการณ์ที่มันรวดร้าว
เราอยากเห็นคนไทยทำความดีร่วมส่งเสริมให้คนดีทำความดีและไม่ย่อท้อต่อการทำความดี
ร้าวจน เกินใจ
กับ คนดีรายวัน
จะทนไหว
นิยามคนดี รักพ่อรักแม่
รอยแยกแหลก
ประพฤติตน ไม่ออกนอกลู่นอกทาง เชื่อครูบาอาจารย์
เราเชื่อว่าแผ่นดินไทยยังไม่ไร้สิ้นซึ่งคนดีหากคุณรู้จักหรือพบเห็นคนดีส่งเรื่องราวการทำความดีของเขามาที่รายการภัยรายวัน หกสิบสามทับหนึ่ง ถนนพระรามเก้า เขตห้วยขวาง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า ศูนย์ ถึง สาม หรือที่อีเมล address thaidaily at mcot dot net.